คนต่างชาติต่างภาษามันก็อยู่ด้วยกันมันแรงงานก็มันมีหลายหลายประเทศเนาะ แต่ทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามที่เขากำหนดทุกอย่างนั่นแหละกฎที่เขาระเบียบอะไรทุกอย่างเราจะไม่พอใจอะไรมันก็ทำไม่ได้ เรา อยู่แบบว่า อะไรก็ต้องจำยอมเนาะ
กลุ่มเปราะบางอีกกลุ่มหนึ่งท่ามกลางการระบาดของโควิด-19 ก็คือกลุ่มแรงงานต่างชาตินะครับโรคระบาดทำให้ชีวิตของพวกเขาต้องตกที่นั่งลำบากและการระบาดของโควิด-19 ในกลุ่มแรงงานต่างชาติก็ถือเป็นบททดสอบสำคัญของรัฐบาลหลายประเทศในช่วงเวลานั้นครับการพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เป็นกลุ่มในหอพักแรงงานต่างชาติที่สิงคโปร์ได้สร้างความปั่นป่วนนานถึง 4 เดือนหลังจากก่อนหน้านี้สิงคโปร์ได้รับเสียงชื่นชมเรื่องของการรับมือกับโควิด-19 อย่างมีประสิทธิภาพมาโดยตลอด
We anticipated a rise in our local COVID-19 cases, especially more unlinked cases that we are unable to trace. We also worried about more cases and clusters emerging in foreign worker dormitories.
Authorities will be ramping up tests for foreign workers in dormitories. And this comes after a large number of COVID-19 cases was linked to these places.
เมษายนปี 2020 หอพักแรงงานต่างชาติในสิงคโปร์กลายเป็นแหล่งระบาดของโควิด-19 จนเป็นข่าวดังไปทั่วโลก การใช้มาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มงวดภายในหอพักทำให้แรงงานต่างชาติจำนวนมากถูกตัดขาดจากโลกภายนอก การระบาดของโควิด-19 ในหอพักแรงงานยังเปิดแผลให้โลกได้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำจากภาพของแรงงานที่ถูกเผยแพร่ไปสู่สายตาชาวโลก แรงงานประมาณ 16-20 คนต้องอาศัยอยู่ภายในห้องเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นนำไปสู่คำถามเกี่ยวกับมาตรฐานด้านชีวิตความเป็นอยู่ของแรงงานต่างชาติ สิงคโปร์มีแรงงานต่างชาติไม่ต่ำกว่า 1,370,000 คน ในจำนวนนี้ประมาณ 300,000 คนทำงานในภาคการก่อสร้าง แรงงานกลุ่มนี้ส่วนใหญ่มาจากประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียใต้ และได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากการระบาดของโควิด-19 แรงงานหลายคนมีภาวะวิตกกังวลและเครียดสะสมจากการถูกกักตัวภายในหอพักเป็นเวลานาน 3-4 เดือนได้รับเงินค่าจ้างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนื่องจากนายจ้างบางคนหักเป็นค่าอาหารและสวัสดิการ นอกจากนี้ยังเผชิญกับความยากลำบากในการติดต่อสื่อสาร หอพักแรงงานเคียนเต็กทางตะวันตกของประเทศถือเป็นจุดที่พบผู้ติดเชื้อกระจายเป็นวงกว้างอีกจุดจนกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์ต้องสั่งปิดชั่วคราวเพื่อควบคุมการระบาด แรงงานไทยส่วนหนึ่งในหอพักแรงงานแห่งนี้ก็เผชิญชะตากรรมไม่ต่างไปจากแรงงานต่างชาติคนอื่น ประสิทธิ์อินทรีย์แรงงานก่อสร้างทั่วไปที่อาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้ถ่ายทอดประสบการณ์ของการใช้ชีวิตหลังจากพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่ม
พูดลำบากสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันแยกเป็นสัดเป็นส่วนเนาะเขาก็จะเอาไปคัดออกไปแล้วก็ไปเฝ้าระวังใช่ไหม มันก็มี ศูนย์ของเขาศูนย์เฝ้าระวังตัวแบบศูนย์ที่กักเอาไปกักอยู่ต่างหากแล้วก็ทยอยเอาไปแยกไปโรงแรมก็อยู่ดีนะห้องโรงแรมก็ไม่เกิน2คนห้องหนึ่ง ช่วงที่ว่ามัน คนที่ เริ่มเป็นไข้มีอาการอะไรประมาณนี้เอากักไว้รอนี่นะช่วงที่มันรอนี่แหละลำบากสักหน่อย
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมารัฐบาลสิงคโปร์ได้เผยแพร่เอกสารสมุดปกขาวทบทวนการรับมือโควิด-19 ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเพื่อถอดบทเรียนครับ มีทั้งสิ่งที่ทำได้ดี สิ่งที่ควรปรับปรุงและบทเรียนสำหรับการรับมือกับโรคระบาดในอนาคต สิ่งที่ควรปรับปรุงข้อแรกก็คือการรับมือกับโควิด-19 ในหอพักแรงงานต่างชาติ ทั้งการตรวจแบบปูพรมต้องทำให้เร็วมากขึ้นและการสร้างฐานข้อมูลของแรงงานทั้งที่อยู่และสุขภาพให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
เราเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์เพื่อพบกับศาสตราจารย์ยิกอิงเตียวคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ผู้มีบทบาทสำคัญในการติดตามการระบาดของโควิด-19 ในหอพักแรงงานต่างชาติ
So the migrant workers were a group of people that Singapore actually didn't do that well in looking after the health and well-being of them. Because in 2020, the biggest outbreak that happened that year was in the migrant workers because they were living in dormitories, up to 20 people within a room. There were shared facilities in their bathroom, in the kitchen, and that is an environment where if one of the migrant workers is affected, it can spread very quickly like wildfire.
การระบาดของโควิด-19 ในหอพักแรงงานเมื่อ 3 ปีที่แล้วเป็นจุดเริ่มต้นให้รัฐบาลสิงคโปร์พยายามพัฒนาสภาพแวดล้อมในหอพักแรงงานและเตรียมความพร้อมจำกัดวงผู้ติดเชื้อให้น้อยที่สุดผ่านการใช้ระบบติดตามและคัดแยกผู้ป่วย
What Singapore has put in place now is a number of factors. One is actually looking at the living condition of migrant workers in the dormitories. The dormitory standards have now been improved to minimize crowding. So every room now has a regulated maximum number of people, not more than 12.
ขณะที่ระเบียบในการเข้าพบแพทย์ของแรงงานต่างชาติหลังจากสิงคโปร์ผ่านพ้นวิกฤตโควิด-19
สมมุติคนเขามีแค่บริษัทมีแค่
ก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน
จะแจ้งว่าเราจะไปหาหมอทำใบนัดอะไรให้เราก็จะถึงไปได้
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเจ้าจะตรงไปเลย
อ
ไม่ได้แต่ว่าไม่เหมือนแบบคนชาติเขาเนาะคนสิงคโปร์เรียนเขาก็ไปกันได้ตามคลินิกแต่ก่อนยังไม่มีโควิดนั้นใช่ผมก็ไปได้แบบคลินิกของบริษัทหรือว่าโรงพยาบาลโพลีคลินิกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันไปได้แต่ตอนนี้ไปไม่ได้
ืมอืม ครับ ครับ อืม
มันมีศูนย์ของเขาไว้ให้อยู่สำหรับแรงงานต่างชาติ
มาตรการควบคุมโควิด-19 ในหอพักแรงงานต่างชาติของสิงคโปร์เป็นเพียงบทเรียนหนึ่งของความพยายามดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดจากโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก บางประเทศได้เห็นการผนึกกำลังของภาคประชาสังคม บางประเทศได้เห็นการใช้เทคโนโลยี หรือบางประเทศได้เห็นการพึ่งพาภูมิปัญญาท้องถิ่น